สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่ห้าแปดห้าแปดช่องของเรานะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีกัน ทุกๆท่านนะคะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์น่ารักกันมากๆ วันนี้เกขออนุญาตเหมือนเคยสิ่งขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ มาดูพลังงานของคุณคุณว่าเป็นยังไงกันวันนี้นะคะเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆช่องทางนะคะ ได้บุญกันเยอะๆนะคะเนาะมาดูกัน ใบแรก ดวงคุณมีคนอุปถัมภ์นะคะ คุณเป็นคนที่ใจบุญใจดี รักความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรม เป็นคนที่แบบ ชอบทำบุญ คุณเป็นผู้ให้นะคะเนาะ จิตใจดีใจบุญมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คน ผู้อื่นหรือได้รับความช่วยเหลือ เมื่อคุณเป็นผู้ให้ ผู้ให้ย่อมได้รับตอบกลับมา ถ้าสมมติว่าคุณให้ไม่ได้หวังผลตอบแทน นั่นแหละค่ะ ทั้งคุณจะจะเป็นผู้ให้และผู้ได้รับประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วคุณจะดึงดูด คนที่มี จิตใจบุญใจดีมีเมตตาเข้ามาช่วยเหลือคุณ คุณสังเกตได้นะคะ เวลาคุณ หาทางออกไม่เจอ เวลาคุณมีปัญหาประมาณนั้นแหละค่ะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณให้ทันเวลา เพราะคุณเป็นผู้มีน้ำใจ คุณจะได้รับมรดก ช่วงนี้นะคะ คุณอยากได้อะไรคุณก็จะได้ในทางทางโลก สิ่งที่คุณร้องขอปรารถนา ทางโลกเราจำเป็นต้อง มี ค่าใช้จ่าย มีรถค่าเดินทาง ค่า ท่องเที่ยวแบ่งปันทำบุญประมาณนั้นละค่ะ คุณอาจจะได้งานแบบเป็นที่ปรึกษาหรือใครสักคนอาจจะทำงานธนาคารอยู่แล้วนะคะ คุณจะเด่นเรื่องการแบบ อ่าเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินนะคะ รักความถูกต้องเป็นธรรม อืม โอ้ The Magician คุณขาคุณเป็นคนที่แบบฉลาดหลักแหลม มีครบทุก ด้านเลยนะคะ มีพรสวรรค์ทุกๆด้านนะคะ เมื่อคุณแบบถ้าคุณทำงานทางโซเชียลปังชัวร์แน่นอน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ The Magician เป็นคนที่แบบ มีเวทมนต์คำพูดคำจาคุณศักดิ์สิทธิ์มากช่วงนี้นะคะ เนี่ยเพราะความใจดีใจบุญของคุณ สิ่งที่คุณสะสมแต้มบุญของคุณทานศีลภาวนามาสักพักหนึ่งนั่นแหละค่ะ คุณจะมีแรงดึงดูดกัลยาณมิตร เข้ามาช่วยเหลือคุณ แล้วสิ่งที่มองไม่เห็น คุณรักสรรพสัตว์นะคะเนาะ คุณเหมือนกับเข้าใจทั้งทางโลกทางธรรมนะคะ สุดยอดของการแบบ อืม ครบเครื่องแล้วนะคะ คุณขาทั้งทางโลกทางธรรมคุณประสบความสำเร็จแล้วนะคะ โอ้โห The Sun คุณค่ะ ขออภัยนะคะที่ร้องดีใจจริงๆ พลังงานของคุณเลิศนะคะ คุณจะรู้สึกมีความผูกพันเกี่ยว มีจะมีเซนส์ จะได้ยินอะไรเสียงแว่วๆอะไรที่แบบว่า หรือจะมีกัลยาณมิตร ดึงดูดกัลยาณมิตรเข้ามา The Sun คุณจะมีเกียรติยศมีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไปผลบุญของคุณเจิดจรัสแล้วนะคะ คุณจะเป็น The Sun เติมเต็มให้ตนเอง ถึงเวลาคุณจริงๆนะคะ ไพ่ดีที่สุดมาครอบไว้ทุกๆใบแล้วนะคะ ยิ่งแบบ The Magician นะคะ ถึงเวลาคุณจริงๆ คุณจะมีออร่าส่องประกายไปทุกหนทุกแห่ง ถ้าสมมติว่าใครทำงานโลกโซเชียลนะคะ คุณจะปัง มีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปประมาณแล้วค่ะ ถ้าใครลงมือทำอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าใครยังไม่ลงมือทำคุณเพิ่มเพิ่งเริ่ม ทำหรือหรือทำอะไรก็ได้งานการที่คุณเคยทำมานะคะ จะปัง แล้วจะมีคนแบบเคารพนับหน้าถือตา มีเกียรติยศ มีชื่อเสียง ไพ่ชนะอุปสรรคเอาอย่างนี้ก็แล้วกันไพ่ดีๆ พลังงานดีๆออกมาทั้งนั้นเลย อืม คุณเป็นคนที่กตัญญูนะคะเนาะ เป็นคนที่แสวงหาพัฒนาตนเอง แสวงหาเติมเต็มแบบความรู้ความสามารถของคุณนะคะ แล้วช่วงนี้คุณจะมี ไอเดีย คำคำพูดคำจาศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วจะมีไอเดียมีช่องทางลู่ลู่ทาง เข้ามาทำมาหากิน เพราะคุณไม่ได้อยู่นิ่ง คุณแสวงหาพัฒนาตนเอง เป็นคนที่ชัดเจนกับตนเอง เป็นคนเก่ง มีอำนาจวาสนาอยู่แล้วนะคะ มีบารมีของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แบบหยุดคุณไม่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ เมื่อก่อนอาจคุณเป็นคนที่แบบ อืม ฝ่าฟันอุปสรรค ผ่านร้อนผ่านหนาวมา ไพ่วันนี้คือถึงเวลาคุณจริงๆ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เหล่าเทวดานางฟ้าบรรพบุรุษ นั่นแหละค่ะ ท่านแบบถึงเวลาคุณจริงๆ ที่จะได้ พบความสว่างไสว แล้วคุณก็จะทำเพื่อ ผู้คนด้วยนะคะ คุณได้ผ่านบททดสอบแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์หรือจักรวาลผ่านทดสอบคุณ คุณไม่ย่อท้อต่อการทำความดี แล้วรักความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรม การที่คุณรักแบบ รักแบบ เป็นผู้ให้เป็นผู้มีจิตเมตตา เป็นจิตพระโพธิสัตว์มาเกิดประมาณนั้นแหละค่ะนั่นแหละค่ะคุณจะพบ แสงสว่าง การเดินทางก็มีมั่งละค่ะ หลากหลายไอเดีย คุณก็ฝ่าฝ่าฟันมาได้นั่นนะคะ การเดินทางการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายจะเกิดขึ้นกับคุณ เอ่อ ไพ่ แห่งการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการท่องเที่ยว ความมีอิสระ ความสมบูรณ์ สมดุล ปรับ balance ในความ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ คือคุณปรับ balance ความสัมพันธ์ได้ดีนะคะ บางเมื่อก่อนอาจจะลมอารมณ์แบบ คิดอยากทำนู่นทำนี่แบบหลากหลายไอเดียนะคะ มีเกณฑ์เดินทาง คุณจะอยู่ไม่ติดที่นะคะ ช่วงนี้นะคะ อืม เพราะ The Sun ของ The Sun อืม <coughs> สิ่งที่คุณแบบ ไม่สบายใจไม่พอใจจะ ก็จะคลี่คลายไปทิศทางที่ดีนะคะ อืม เนี่ยค่ะ ความสำเร็จมาแล้วนะคะ ไพ่มาการันตีคือการเดินทาง ความสำเร็จมาถึงคุณแล้วก็เนี่ยค่ะ การเงินก็มานะคะ เป็นคนโสดที่เนื้อหอมชอบทำบุญ ชอบมองหาช่องทางแบบ หลากหลายช่องทาง หลากหลายไอเดีย ให้แบบโฟกัสแต่เก็งกำไรขาดทุนทำกิจการค้าขายหรือออนไลน์หรือทำอะไรก็ได้ทำแบบเพื่อที่ที่จะขยับขยายไพ่เนี่ยค่ะ หกไม้เท้าหรือเก้าเหรียญเนี่ยเห็นไหมคะ คุณเป็นคนที่แบบ เดินทางแสวงหาพัฒนาตนเอง คือคุณไม่ได้ไป ยึดติดอะไรไม่ได้ไปกฎเกณฑ์อะไรกับชีวิตของคุณ ชีวิตของคุณอยากจะทำแบบ <coughs> วันนี้ให้ดีแล้วก็คนรอบข้างประมาณนั้นค่ะ เป็นคนที่แบบ รักความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรมเพราะหกเหรียญขึ้นมาใจบุญใจดีมากพลังงานของคุณ มาดูคนที่จะเข้ามา เขาเป็นใครมาดูกันนะคะ อืม ธาตุไฟเมฆสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกร อัศวิน เหรียญ เป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะเนาะ เอ่อ จะเข้ามาแบบ กระทันหันเลยนะคะ เป็นแปดไม้เท้าบ่งบอกคือความแบบ อืม มองคุณอยู่นะคะ พลังงานธาตุน้ำพิจิกมีนกรกฎพลังงานของเขา คือ เจ็ดถ้วยแล้วก็ อัศวิน เป็นอัศวินถือเหรียญอัศวินถือถ้วย มีคนแอบมองคุ้มคิดขูดคุณถึงคุณอยู่มากนะคะ The Emperor อายุคุณจะแตกต่างกันนะคะ อืม โอ้โห มีความมั่นคง ราชินีเหรียญ แล้วก็ สี่ไม้เท้าก็ออกมา อืม ห้าเหรียญ ใต้สำรับ The Lover มีใครสักคนคิดถึงคุณหนักมากนะคะ คุณค่ะ พลังงานของเขามีหลากหลายพลังงาน ถ้าคุณโสดเนื้อหอมมาก คุณก็ คุณ คุณ มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะ คุณค่ะ เพราะว่า <coughs> มีใครสักคนลุ่มหลงคุณ ไม่ว่าคุณ พลังงานของคนโสดหรือพลังงานใครก็ได้ที่แบบคุณตั้งเป้าตั้งประเด็นคือตั้งวางแผนวางอนาคตของคุณพบความสำเร็จชัยชนะมาถึงคุณ เพราะคุณมีพรสวรรค์ทั้งสี่ด้าน คุณก็เหมือนกับ มีประสบการณ์ชีวิตเยอะแยะมากมาย คุณสามารถเอาตัวรอดได้ไม่ว่าจะเข้ามาแบบไหนยังไง แล้วก็จะมีเซนส์แรงมีสามารถดึงดูดกฎแรงดึงดูดการงานการเงินความรักเข้ามาช่วงนี้มีเสน่ห์โดดเด่น แม้แต่กระทั่งชาวต่างชาติหลากหลายเขาจะเข้ามาทางสายการงานแปดไม้เท้ากัน มีใครสักคนแอบส่องคุณส่องแล้วก็หลงคุณ มีแปดไม้เท้าอยากพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณอยากจะ take action อยากจะ มาบอกมาเลือกมา <coughs> อยากจะบอกความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะเนาะมีหลากหลายอารมณ์ คือบางคนก็กล้าๆกลัวๆบางคนก็อยากจะ take action บางคนก็แบบ เห็นคุณแล้วเขินอายประมาณนั้นละค่ะ เห็นคุณแล้วหน้าแดงถ้าอยู่ใกล้กันนะคะ เขารักคุณ The Lover ความรัก คุณจะได้เจอใครสักคนที่แบบ อืม <coughs> เขาก็มีทางเลือกเหมือนกัน เขามองคุณอยู่นะคะเนาะเขาวาดฝันวาดอนาคต แบบ ความรัก ผู้หญิงผู้ชายแบบไหนที่จะเข้ามา ในชีวิตของเขา ที่สำคัญเขาจะถามหัวใจของเขา เขาจะถามความรู้สึกของเขาว่า อืม เขาต้องการแบบไหนยังไง ผู้ชายผู้หญิงแบบไหน พอเจอคุณนะคะ คุณมี The Sun แล้วนะคะเนาะ เหมือนกับ The Magician เหมือนกับมีเวทมนต์คำพูดคำจากิริยามารยาทของคุณแบบถูกสเปคต้องตาต้องใจแบบเขามองคุณเลิศเลอ perfect สวยหล่อรวย อยู่ได้ด้วยตนเอง พบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทำไมคุณมีความสุขจังเลย เป็น The Sun เป็นที่แบบเป็นคนที่แบบมีจิตใจมีดีมีเมตตารักสรรพสัตว์รักพวกห่านพวกไอ้พวกเป็ดพวกนก พวกไอ้แมวอย่างนี้นะคะ มองคุณเลิศเลอ perfect อยากได้คุณครอบครองหัวใจ เข้ามาเป็น ส่วนหนึ่งของหัวใจของคุณประมาณนั้นแหละค่ะ อืม ขอบทสรุปนะคะเนาะมีธาตุลมตุลกุลมิถุน อืม พลังงานของคุณคุณคุณปฏิบัตินะคะเนาะคุณทานศีลภาวนาชอบทำบุญแล้วชัยชนะทั้งทางโลกทางธรรม เนี่ยค่ะบ้านปลายชีวิตเจมองว่าคุณคุณจะเดินทางสายบุญประมาณนั้นละบางคนก็อาจจะแบบ อืม เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็อิ่มตัวในทางโลกก็ได้นะคะ บางคนก็ปฏิบัติอยู่ช่วงนี้ คือชอบทำบุญเดินสายบุญอยู่แล้วนะคะ นั่นแหละค่ะผลบุญของคุณมาถึงจุดที่แบบว่าส่งผลให้คุณแล้วนะคะ อืม คุณชอบทำบุญจิตใจบุญใจดีมีเมตตาแล้วคุณจะมีกฎแรงดึงดูดเขาคนนั้นมา อืม ความ อ่าคุณคุณงามความดีของคุณมาจากข้างในจริงๆนะคะเนาะคุณมีแต้มบุญ คุณสะสมแต้มบุญมาทีละเล็กละน้อย มาจนแบบสว่างไสวนะคะ ดวงคุณเปิด ส่องประกายไปทุกหนทุกแห่งนั่นนะคะ ไม่ว่าคุณค้าขายทาง ออนไลน์อย่างนี้นะคะ ไลฟ์สดอะไรก็ได้เนี่ยค่ะ จะโดดเด่นมาก คุณเป็นผู้นำหรือดึงดูดคนที่แบบมีอำนาจวาสนาเป็นผู้นำชาวต่างชาติหลากหลายต่างชาติจะมอบงานให้คุณแบบฟุกๆ หรือการมีการแบบจะเข้าถึงคุณแบบขอความช่วยเหลือจากกลุ่มเพื่อนของคุณ เพื่อที่จะได้ เรียนรู้ศึกษาดูใจกับคุณประมาณนั้นแหละค่ะ คุณอาจจะได้งาน ที่ไหนสักแห่ง ที่ผ่านมาเริ่มทำงานแล้วหรือจะเริ่มทำงานเร็วๆนี้ละค่ะ แล้วที่ยังเห็นคุณใน เฟซบุ๊ก ในโลกโซเชียลยิ่งแบบคุณมีแบบ อืม แบบโดดเด่นเหมือนกับ มีเสน่ห์แบบ เสน่ห์มาจากข้างในของคุณนะคะ คุณคุณคือแบบ <coughs> มีทรัพย์มาจากข้างในใช้คำนี้ก็แล้วกันนะคะเนาะ The Sun Dimension ทรัพย์มาจากข้างในของคุณนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ยอนะคะ ตามพลังงานของคุณ คุณมีทรัพย์มีต้นทุนมาจากข้างในจนส่องประกายถึงข้างนอกนะคะ ประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วเขาก็รักคุณเขาคนนี้นะคะ มาดูบทสรุปคนที่จะรักมาเข้ามาบอกรักคุณ เขาเป็นใครเขาอยากจะเข้ามา สื่อสารใจสู่ใจบอกความรู้สึกของเขาประมาณนั้นแหละค่ะ โอ้โห ผ่านความเจ็บปวด ผ่านรัก toxic คือเขาอาจจะถ้าลมตุลกุลมิถุนเป็นคนที่แบบบอบช้ำจนไม่กล้า เป็นคนที่แบบ ผ่านการอกหัก เจอรักสามเศร้าเราสามคน ผ่านการเจ็บปวด โดนหักหลังในด้านความรัก คือพอเจอคุณคุณก็เหมือนกับเดอะซันนะคะนุ อืม ความใจบุญใจดีของคุณนะคะ อืม พอเจอคุณนะคะเขาแบบ อยากจะหลุดพ้นจากตรงนี้นะคะเนาะ น่าสงสารนะคะเนาะ เป็นคนที่แบบเจ็บจน เหมือนกับพระจันทร์นะคะ บางอารมณ์เขาสองด้านก็ได้นะคะเมื่อก่อน เพราะว่าเขาแบบ เซนซิทีฟเขาเรียกอะไรนะคะ เป็นคนที่แบบอ่อนไหวง่าย มีเสน่ห์เขาก็มีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมองคนออกเหมือนกัน เขาค่อนข้างจะเข้าถึงยาก เป็นคนที่แบบไม่เปิดเผย ตัวตนที่แท้จริง คล้ายๆกับสองอารมณ์บางวันก็มืดลง บางวันก็สว่างลง เป็นคนที่ไม่ไม่กล้าตัดสินใจเพราะผ่านบททดสอบรักแบบ toxic มาเยอะแยะมากมาย จนแบบปิดกั้นตนเองอยู่ในพื้นที่ของตนเอง แต่มีเสน่ห์ลึกลับ น่าค้นหาเหมือนกัน ประมาณนั้นแหละค่ะ คุณอาจจะรู้จัก อายุแตกต่างกันกับคุณนะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุอาจจะอายุน้อยกว่าเขามาก อืม คุณอาจจะรู้จักเขาอยู่แล้วผ่านๆ หรือคุณอาจจะไม่รู้จักเขาเพราะว่าคุณจะได้เจอรักต่างวัย คุณจะมีลาภปากช่วงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาเห็นคุณเขารู้สึกแบบมีความผูกพันเป็นรักในอดีตก็ได้นะคะ เป็นเขารู้สึกมีความรู้สึกผูกพันเหมือนกับเคยอยู่กินด้วยกันประมาณนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เขาคุ้มคิดอยู่ อืม คุณอาจจะได้เดินทางไปสักไหนสักแห่งไปเจอเขา อืม เป็นคนที่แบบรักมั่นคง เป็นคนที่แบบนักประชุมวางแผน เป็นคนที่เก่ง นักวิศวกรก็ได้ธาตุน้ำพิจิกมีนกรกฎก็มา แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรก็มา เป็นคนที่แบบอาจจะขอความช่วยเหลือจากกลุ่มเพื่อนของคุณ กลุ่มที่คุณรู้จักหรืออาจจะขอความช่วยเหลือจากใครสักคนให้คุณแบบอยากจะเข้าถึงคุณเหลือเกิน อยากจะเนี่ยค่ะ อาจจะแบบคุณเคยรู้จักผ่านหน้าคุ้นคุ้นตาอยู่แล้วนะคะ คุณมีเหตุต้องได้แบบออกงานสังคม พบปะเพื่อนฝูงเก่าๆเดิมๆ นั่นแหละค่ะ เขาจะเข้ามาแบบแบบเนี่ยค่ะ คุณอาจจะไม่รู้ เพราะคุณแบบสนุกกับงานนะแอบส่องคุณหนักมาก แล้วก็เป็นทุกข์นะคะเนาะธาตุดินพฤษภกันมังกร อยากได้คุณเหลือเกิน อืม อยากเอาชนะ คุณมีเสน่ห์นะคะเนาะมีแต่คนอยากได้คุณเนี่ยค่ะ มีเขาอยากจะพุ่งทะยานมาถึงคุณรักทางไกลต่างชาติก็ได้ เพราะ The Emperor The Chariot ออกมา แล้วก็เป็นพลังงานที่แบบ อืม จะฝ่าฟัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นประมาณนั้นนะคะ เขาเห็นคุณเป็นคู่ของเขาแล้วนะคะ ที่สำคัญเขารักคุณ แล้วเขาก็เห็นคุณเป็นคู่ของเขา The Chariot เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณ คุณจะได้แบบ เขาจะเข้ามาทางสายการงานบางพลังงาน มีคนคลั่งไคล้ในผลงานของคุณ คุณเป็นคนเก่งนะคะเนาะเขาอาจจะแอบส่องมามานานแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ คุณอาจจะได้เซ็นสัญญาเร็วๆนี้ เขาจะหาโอกาสหาเวลาที่อยากจะได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณก็ได้ คุณรู้จักกับเขาอยู่แล้วนะคะ เนี่ย คุณคุณจะร้องอ๋อนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณ เป็นคนที่แบบทำงานได้หลายสิ่งหลาย ๆ อย่างธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเนาะเขารักคุณนะคะ รักทั้งรักทั้งหลงมาก อืมอ่า The Emperor ออกมาย้ำแล้วนะคะ The Lover The Emperor สองใบ คุณชาวต่างชาติจะเข้ามา อืม คุณจะได้เจอแบบเอกสารสัญญา คุณจะรู้ว่าคุณกับเขาจะรักกันแบบ อืม ต่างคนต่างมีเป้าหมายเดียวกัน เจอกันคุณจะรู้เลยนะคะ เขาโหยหาคุณมากนะคะ ต้องการคุณมาก ถ้าคุณผู้หญิงอาจจะได้เจอใครสักคนที่มีตำแหน่งแบบ ซี อี โอ คุณอาจจะได้เป็นคุณหญิงคุณนายก็ได้ เพราะว่าเขามีหน้าที่การงาน The Emperor ออกมาย้ำสองใบ เนี่ยค่ะ เขากำลังมุ่งหน้ามุ่งตามาอาจจะแบบอายุจะแตกต่าง เขาค่อนข้างจะเข้าถึงยาก แล้วก็เป็นความรักที่แบบบริสุทธิ์ อืม สเปคคุณหรือไม่สเปคก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณขาเพราะว่า ประเทศไหนๆก็ได้นะคะ ทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่ ดึงดูด คุณมีกฎแรงดึงดูดนะคะ เหมือนกับมีเวทมนต์คำพูดคำจา The Sun แล้วนะคะเนาะ ไม่ว่า คุณเดินไปไหนมาไหน ไม่มีใครที่ไม่รู้จักคุณนะคะเนี่ย The Sun เขามองคุณแบบมีคนเข้าหาเยอะแยะมากมายนะคะเนาะคล้ายๆกับคุณแบบ อืม คงไม่เลือกเขาหรอกค่ะ พูดถึง <coughs> คุณสมควรได้รับรักครั้งนี้นะคะ ที่คุณรอคอย เขาก็เหมือนกัน เขาอาจจะรอคอยมานาน เขาผ่านบททดสอบมาเยอะแยะมากมาย เขาจะให้โอกาส โอกาสในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วเขาก็อยากจะให้โอกาสความสัมพันธ์คุณและเขา แล้วก็คุณมีกฎแรงดึงดึงดูดกันและกันประมาณนั้นแหละค่ะสองถ้วยแล้ว The Lover ออกมา แล้วก็มีกฎแรงดึงดูด แล้วก็เคมีตรงกัน เขาได้เปิดใจเขาได้ตั้งนานแล้วเมื่อเจอคุณ คุณแบบอยู่อยู่เฉยๆเขาก็รักนะคะ เพราะคนเขารักนะคะเนาะ แล้วคุณจะมีแรงดึงดูดหลากหลายพลังงาน ถ้าคนโสดเนื้อหอมมากมีแต่คนอยากได้คุณประมาณนั้นแหละค่ะ The Sun เป็นแสงสว่างไม่มีใครที่ไม่รู้จักกับคุณ อาจจะเป็นถ้าคนไหนทำงานแบบเป็นหมอดูเป็นนักพยากรณ์ทางโซเชียลอยู่แล้วคุณอาจจะมีแบบ เอฟ ซี ที่แบบ ชอบคุณติดตามคุณนั่นแหละค่ะความรักมีหลากหลายแบบประมาณนั้นแหละค่ะเพราะคุณมีบุญสัมพันธ์กับเขาเหล่านั้น ประมาณนั้นค่ะความรักที่แบบไร้เงื่อนไขรักแบบบริสุทธิ์ เมื่อคุณให้ให้ไม่หวังผลตอบแทนสิ่งเหล่านั้น ทุกวันนี้เขาก็มีเซนส์มีสัมผัสที่แบบเขารับรู้ได้ประมาณนั้นละค่ะกฎแรงดึงดูดไม่ว่าคุณอยู่ซีกไหนของโลก เมื่อถึงเวลาถ้าคุณคู่กัน คุณกับเขาก็จะมีแรงดึงดูดมาหากันประมาณเมื่อถึงเวลา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ประมาณนั้นละค่ะจากคนที่เคยเจ้าชู้ มีตัวช่วยตัวเลือกเยอะแยะมากมายเจ็ดถ้วย คือเขาแฟนตาซีอยากได้ผู้หญิงผู้ชายแบบนั้นแบบนี้ เขาไม่ผิดที่เขาแบบ เลือกสิ่งดีๆให้กับตนเองประมาณนั้นแหละค่ะ คุณก็ไม่ผิดที่แบบรอคอยคนที่ใช่ ถ้าไม่ใช่คุณไม่เปิดใจไม่ให้ความหวังกับใคร คุณอยู่ได้ด้วยตนเอง ตั้งเป้าตั้งแผนประสบความสำเร็จ แล้ววันนี้ชัยชนะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงยิ่งยิ่งขึ้นไป สวยเลือกได้หล่อเลือกได้ คุณอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ คุณอาจจะไม่หล่อเท่าไหร่แต่เสน่ห์ดึงดูด ออร่าจัดหนักจัดจัดเต็ม ด้วยแรงบุญของคุณ คุณมีทรัพย์มาจากข้างในประมาณนั้นแหละค่ะ เขามอง คนออก เขาก็มีเซนส์เหมือนกัน เขาก็อยากได้คุณเหมือนกัน ถ้าใครลงเอยกับคุณเขาคงแบบ เขาคนนั้นโชคดีมากนะคะ เนี่ย ทั้งรักทั้งหลงคุณมาก ต้องกดแรงดึงดูดความความดึงดูดใจเขาเหล่านั้นนะคะคำพูดคำจายิ่งแบบเหมือนกับมีเวทมนต์แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วย อืม เวลาคุณพูดนะคะ ถ้าคุณแบบคิดก่อนพูดนะคะ เก๋ไม่ได้ห่วงหรอกค่ะคำพูดคำจาคุณจะศักศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้นะคะ คุณขา อืม ถ้าเราพูดดีให้ใครให้พรใคร เขาเกิดประสบความสำเร็จแล้วคุณก็ได้ผลแบบได้บุญตอบแทนกลับมา ความรัก ใบใครบางคนหนีไม่พ้นด้านความรักนะคะ คุณขาวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ออกมาย้ำแล้วนะคะ คุณจะได้เจอใครสักคน คุณจะมีกฎแรงดึงดูดกันและกัน ประมาณนั้นแหละค่ะ เพราะว่าคุณอาจจะได้ลงเอยถึงขั้นแบบ มีใครสักคนมาขอความรักคุณ อืม เพราะคุณเป็นคนที่แบบเติมเต็มให้ตนเอง รักตนเอง เห็นคุณค่าตนเอง จนพบความสำเร็จในทางโลกประมาณนั้นละค่ะ แล้วคุณจะเดินสายบุญ คุณอาจจะได้เดินทางไปทำบุญและไปพบเจอคนที่ใช่เป็นสายบุญด้วยกันเหมือนกันประมาณนั้นละค่ะ ชอบทำบุญนั่นละค่ะ คุณหนีไม่พ้นคุณจะเจอความรักเร็วๆนี้นะคะ คุ้มค่ากับการความรัก แล้วคุณก็จะให้โอกาสกับตนเองกับอกคนเหล่านั้นประมาณนะคะ คุณก็แบบ อืม คุณจะรู้เอง คุณจะมีเซนส์แบบว่าคนนี้ใช่เลย ถูกสเปค คนที่คุณตามหามานาน คนที่คุณรอคอยมานาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพอเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆให้คุณคุณนะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ พบเจอแต่ความดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกๆท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ